ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแนวทางการจัดทีมลงมังกรนะครับ ตีมังกรบอสมังกรอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะ เนี่ยมันคือบอสตรงนี้นะครับร่องรอยแห่งความโกลาหลนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะจัดในแบบฉบับที่ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้ในทีมของทุกคนได้นะครับ ก็ยังไงเนี่ยก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์นะครับ ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็ช่วยกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะ ก็ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Seven Knights Idle ราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน ACK Game Topup เลยนะครับ เติมไวปลอดภัย 100% ซึ่งที่ร้านเนี่ยก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อย่าง ROV Free Fire Genshin Valo และอื่นๆนะครับ สามารถทักไปได้ที่เพจ ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูก หรือ Line @ACK Topup ได้เลยนะครับ แล้วต้องขอเน้นย้ำหนึ่งเรื่องนะครับ ว่าการจัดทีมเนี่ยครับมันอาจจะมีดีกว่านี้นะครับ คือตอนนี้ผมก็มาแนะนำในส่วนของเบื้องต้นไปก่อนแล้วกันนะเผื่อจะเป็นประโยชน์ของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะตีมังกรนะครับ ต้องผ่านด่านถึง stage 1,000 ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถปลดล็อกในส่วนของคอนเทนต์นี้ได้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอแนะนำว่าเจ้าบอสตัวนี้นะครับ มันจะมีคำสาปแห่งซากโบราณตัวนี้นะ ก็คือแบบพวก debuff หรือ skill ของบอสเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็ season เนี่ยมันจะรีทุกๆอาทิตย์นะครับ เนี่ยมันจะบอกอยู่นะว่ารีวันไหนนะ ก็คือเช้าวันจันทร์7 โมงนะครับเนี่ยในส่วนของของรางวัลเนี่ย ทุกคนก็น่าจะพอเห็นกันไปแล้วเนาะก็จะประมาณนี้นะ ก็จริงๆก็ไอใบทองตรงนี้ก็เป็นใบเกลือนะทุกคนก็ไม่มีอะไร <laughs> ส่วนใหญ่ก็เปิดได้แต่ไอสีส้มๆนี่แหละนะ ตัวทองไม่ค่อยจะออกหรอก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่การจัดทีมเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวแท้งเนี่ย ผมก็จะใช้เป็นลูเคเซียนะครับ ลูเคเซียเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นแท้งที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ที่จะใช้มาตีบอสมังกรนะ โอเค ในส่วนของถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ไวเซอร์ก็ได้นะ หรือจะเป็นน็อกหรือว่าจะเป็นเฮเวนเนียเนี่ยก็ได้นะครับ หรือที่เรียกกันว่าวาแดงเนี่ยก็สามารถใช้กันได้นะ ก็คือหาแท้งมาใช้นะครับ ส่วนรูดี้เนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะรูดี้น่า <laughs> จะตายไวไปหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าดาวแบบไม่เยอะมากจริงๆนะ ไม่โหดมากจริงก็ไม่ค่อยแนะนำรูดี้นะครับ ตัวต่อมาเนี่ยก็จะแนะนำเป็น S นะครับ ก็คือมันเป็นตัว damage ที่แรงอยู่แล้วเนาะมันเป็นตัว damage ที่แรงอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่มี S เนี่ย ก็สามารถไปใส่ตัวอื่นที่แรงรองลงมาจาก S เนี่ย ถ้าเกิดใครเล่นตีใกล้เนี่ยก็ใส่พวก เซอินหรืออะไรอย่างนี้ไปก็ได้นะครับ ก็เรียกว่าตัวนี้เป็นตัวทำ damage หลักแหละเนาะ ก็หนึ่งตัวก็คือตัวนี้ต้องเป็นตัวที่แบบดาวเยอะ เวลเยอะอะไรอย่างนี้นะ ในส่วนของตำแหน่งที่เอามาแทน S ตรงนี้นะครับ โอเค อันดับถัดมาเนี่ยเดี๋ยวผม แนะนำในส่วนของ ตำแหน่งสำคัญสำคัญก่อนแล้วกันนะไอตัว damage ที่ผมแนะนำเรื่อง S ไปเนี่ย มันก็แล้วแต่ว่าใครมีเป็นตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นแล้วกัน แต่ว่าตัวที่ผมว่าควรมีนะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว buff คีนั่นเองนะ ตัว buff คีเนี่ยก็ใช้เป็นลาเชลนะครับ ก็คือ buff คีให้กับเพื่อนในทีมนั่นเองนะครับ โอเค ในส่วนของลูกเต๋าเนี่ยผมก็จะใช้เป็นอัตราคี3อันเลยนะ เพื่อที่จะ ทำการแจกค่าคีเนี่ยให้เพื่อนได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ขาดตอนนะเดี๋ยวย้อนกลับมาดูในส่วนของลูเคเซียนิดนึงนะครับผมก็ใช้เป็นอัตราคีเหมือนกันนะล้วนเลย เพื่อที่จะให้เกิดผลของ skill ลด cooldown ในการสร้างโล่เนี่ยนะครับ ให้มันเกิดไวขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ไปที่ไอรีนนะครับ ไอรีนเนี่ยก็เป็นตัวที่เอาไว้ buff พลังโจมตีสุดท้ายนะครับ 25% ตรงนี้นะ ก็เป็นตัวที่ควรที่จะใส่มานะครับ <laughs> ผมลืมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่เล่นตีไก่นะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นฮาวแทนไปได้นะครับ แล้วก็ลาเชลเนี่ยก็ใช้เป็นอลิแทนได้เหมือนกันนะ คือต้องบอกว่าใครมีทีมไหนก็ใช้ทีมนั้นนะครับ ในส่วนของลูกเต๋าของไอรีนนะครับผมจริงๆผมแนะนำว่าควรมีอัตรา critical ติดไว้สักช่องหนึ่งนะ แต่เนี้ยผมได้ติดมาแบบนี้ผมก็เลยใช้ไปแบบนี้ก่อนนะ ลูกเต๋าผมมันหมดนะครับ โอเค ต่อมาตัวสำคัญที่ผมจะแนะนำอีกหนึ่งตัวก็คือโนโฮนะครับ หรือจริงๆ ถ้าเกิดใครจะใช้แทนโนโฮเนี่ยก็เป็นโคอี้นะครับโนโฮก็คือเอามาลดหลบบอสนะ บอสเนี่ยเมื่อเริ่มตีไปเรื่อยๆเนี่ยบอสมันจะเริ่มเพิ่มหลบเพิ่ม damage เพิ่มทุกอย่างอ่ะทุกคนคือถ้าไม่มีโนโฮ <laughs> หลังๆเราก็จะตีไม่โดนไม่อะไรเลยแล้วกันนะ ต้องบอกว่าให้ใส่โนโฮหรือโคอี้เข้ามาลดหลบบอสเนี่ยจะดีมากๆนะ ในส่วนของลูกเต๋าของโนโฮที่ผมใส่เนี่ย ก็จะเป็นแม่นยำ2ช่องนะครับ แล้วก็อัตรา critical 1นะ โอเค ตัวสำคัญตัวถัดมาที่ผมแนะนำให้ใส่เนี่ยก็จะเป็นเจฟนะครับ คือเจฟเนี่ยเป็นตัวที่สามารถเร่งความเร็วในการโจมตีผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีนะ แล้วเขาก็มี skill ที่กระโดดอะแล้วทีนี้มันจะผลักเป้าหมายออกไปนะ ซึ่งมันจะมีลูกน้องไงมังกรอะมันจะมีลูกน้องอะครับ ก็ทำให้เจฟเนี่ยสามารถที่จะผลักลูกน้องนะ และทำลายจังหวะลูกน้องในการตีตัว damage หรืออะไรของเราเนี่ยไปนะครับ ก็คือมาขัดจังหวะนั่นเองนะ ในส่วนของเจฟเนี่ยผมก็แนะนำให้มีอัตราคีไว้ช่องหนึ่งนะครับ และอย่างอื่นเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าใครใส่สีทองอันไหนได้ก็ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ ผมก็จะใส่ประมาณนี้แล้วกัน ก็ในส่วนของตัวละครที่จะมาแทนเจฟเนี่ยผมก็แนะนำว่าอาจจะใส่เป็นตัว damage ไปเลยก็ได้นะครับ เป็นตัว damage ไปเลยก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นทีมตีใกล้เนี่ยก็ใส่เป็นออรี่มาก็ได้นะครับใส่ออรี่มาแทนก็ได้นะ ในส่วนของทีมตีไกลเนี่ยก็สามารถใส่ตัว damage มาได้เลยนะครับใส่ตัว damage อะไรอย่างเงี้ยไปได้เลย หรือว่าตัวสุดท้ายนะครับก็อาจจะใส่มาเป็นยูรินะครับเพื่อจะมาลดเกราะนะครับหรือว่าจะเป็นอินกิตก็ได้นะครับที่เอามาลดเกราะนะในส่วนของตำแหน่งที่เหลือเนี่ยผมต้องบอกว่ามันเป็นตำแหน่ง damage ละในส่วนของ5ตัวที่เหลือเนี่ยคือในส่วนของตำแหน่ง damage เนี่ยถ้าใครมีตัวไหนที่ดาวเยอะนะครับดาวเยอะ เวลเยอะอะไรอย่างเงี้ยให้ใส่ตัวนั้นเป็นตัว damage ไปได้เลยนะครับมันจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของ role damage แต่ใน role พวก sup พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ใส่แบบที่ผมบอกแล้วกันนะการจัดตำแหน่งเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนตัวสำคัญ1ตัวเนี่ยมันก็จะเป็นโนโฮนั่นเองนะครับทุกคนต้องบอกไว้นะตรงนี้เลยว่าการลดหลบเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการซ้อมสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่นะทุกคนเห็นไหมเจฟมันจะทำลายจังหวะตัว ลูกน้องเนี่ยได้1ทีนะอะไรประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็บัฟโจมตีไวด้วยนะครับค่อนข้างดี โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน แนวทางการจัดทีมตีมังกรนะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะผมก็จะมาตอบให้ทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก็ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Seven Knights Idle ราคาถูกผมขอแนะนำร้าน ACK Game Topup เลยนะครับเติมไวปลอดภัย 100% ซึ่งที่ร้านเนี่ยก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อย่าง ROV Free Fire Genshin Valo และอื่นๆนะครับ สามารถทักไปได้ที่เพจ ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูกหรือ Line @ACK Topup ได้เลยนะครับ